สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเคมนะครับ วันนี้อยู่เกม War Thunder กับเจ้ารถถัง เอ็ม หนึ่ง KVT นั่นเอง โดยที่เจ้า เอ็ม หนึ่ง KVT เนี่ย เป็นรถถังพรีเมียมที่มากับอัปเดต Ra Royal อยู่ที่ rank เจ็ด rate สิบจุดเจ็ด ณ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า เดือนเมษายนนะทุกคน คนก็น่าสงสัยแล้วว่าทำไมรถถัง Abrams ถึงต้องมาติด อี อาร์ เอ ติด ไอ อาร์ Spotlight แล้วก็ติดภาษารัสเซียที่แปลว่าเรือตรงนี้ แล้วก็ติดถังน้ำมันตรงนี้เนาะ โดยที่ความจริงแล้วเนี่ย เราสามารถมาที่ modification แล้วก็กด with mod ออกนะทุกคน มันก็จะกลับมาเป็นเจ้า เอ็ม หนึ่ง Abrams โง่ๆ ควายๆ รุ่นแรกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของเจ้าคันนี้กันดีกว่า รถถัง เอ็ม หนึ่ง KVT ในเกมเนี่ย เป็นรถถังสมมุติล้วนๆเลย รถถังในเกมเนี่ย อ้างอิงจาก เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง KVT ของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนคาสโนเวีย เป็นประเทศสมมุติที่ใช้ในช่วงสงครามเย็น เป็นฝ่ายตรงข้ามในการฝึกซ้อมเพื่อให้ดูสมจริง ยานพาหนะของสหรัฐหลายคันจึงถูกดัดแปลงเช่น เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง Sheridan ที่แปลงเลียนแบบเป็นรถ บี เอ็ม พี ให้ดูเหมือนยานพาหนะของโซเวียตหรือรัสเซีย รวมถึงรถถัง Abrams คันนี้เนี่ย ที่ดูเหมือนรถถังตระกูล T เช่น ที สอง หรือ ที แปดสิบ นั่นเอง ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเจ้ารถถัง เอ็ม หนึ่ง KVT ในเกมเนี่ย เป็นรถถังปลอมที่มีอยู่จริงบนโลกนี้นั่นเอง คือถ้าจะเป็นรถคันที่มีอยู่จริงจะต้องเป็นเจ้า เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Abrams นะ ที่จะติดปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เจ้าคันนี้เนี่ยดันติดปืนขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนะทุกคน โดยที่ข้อมูลของเจ้ารถถัง เอ็ม หนึ่ง KVT นั้น มันจะติดตั้งปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม หกสิบแปด เอ หนึ่ง Cannon สามารถบรรจุกระสุนได้สูงสุดถึง ห้าสิบห้า นัด ต่อมาปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม สอง เอช บี Machine Gun สามารถบรรจุกระสุนได้ หนึ่งพัน นัด แล้วก็ปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ขนาด เอ็ม สองสี่ศูนย์ Machine Gun สามารถบรรจุกระสุนได้ถึง หนึ่งหมื่น นัด และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด หกสิบหก มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ท่อยิง ป้อมสามารถหมุนได้ สามสิบเอ็ดจุดแปด องศาต่อวินาที แต่ถ้าอัพพลรถถังสูงสุดสามารถหมุนได้ สี่สิบ องศาต่อวินาที มุมเงยและมุมกดอยู่ที่ ลบสิบ และ ยี่สิบ องศา อัตราการ reload อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วิต่อลูก สามารถอัพได้สูงสุดถึง ห้า วิต่อลูก คนประจำรถมี สี่ นาย น้ำหนักรวมอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ตัน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับข้อมูลกับประวัติของเจ้ารถถัง เอ็ม หนึ่ง KVT เดี๋ยวเราไปเล่น gameplay กันเลยดีกว่า let's go โอเค ในที่สุดก็เจอห้องทีอยู่กับด่านสมรภูมิที่ Hurtgen Forest เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า let's go กับเจ้า เอ็ม หนึ่ง KVT โอ้โห เหมือนว่าจะไม่ได้เจอ อัพ tier อัพ บี อาร์ นะ เป็น rate ปกติของเราถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมาก เดี๋ยวเราไปจุด B แล้วกันไปทางยาวเลย แบบนี้ map เล็ก map map เล็กใช่ไหมน่าเล็กแหละ ใกล้ถึงแนวรบและฝั่งนู้นก็น่าจะอยู่ใกล้เรามากๆ อยู่แค่ไม่กี่สิบเมตรด้านหน้าเรา ด้านหน้ามี mark ศัตรูแล้ว เข้าไปแต่จุด C มีคนยึดไปแล้วอันตราย เดี๋ยวเราหลบหลังบ้านหลังนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้เพื่อนนำทัพกันเนื่องจากรถเราค่อนข้างจะบางมาก สำหรับเจ้าคันนี้นั่นอะไรอะ ยิงไปก่อน โอเค รถรัสเซีย อะไรสักอย่าง สักทีหนึ่ง โอเค พลขับ ตาย ข้างหลังมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวน่าจะจัดการได้ภายในนัดต่อไป เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งคัน สวยมาก เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีกสักระยะหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้มีเสียงปืนเหมือนจะได้ยิงแน่นอน เอา mark โอ้โอ้นี่ปืน ตัดปืนเลย พิการแล้วหนึ่งคน โอเค ตายไปแล้ว สวยมาก สิบคิวครับ ตรงนี้เหมือนมี บี เอ็ม พี นะ ด้านหลังนี้เหมือนมี บี เอ็ม พี เดี๋ยวเรา เพื่อนตัวยิงอยู่ ต้องช่วย โอเค ไม่ใช่ บี เอ็ม พี แซด บี ดี ศูนย์สี่ ของจีน สวยมาก ตรงนั้นมีหนึ่งคัน เป็น เอ เอ แฮะ เปิด thermal ก่อน เผื่อมองไม่เห็น เอ๊ะ ใช่ไหม นั่นใช่ไหม เรียบร้อย critical ครับ รถสวีเดน ซี วี เอ้ย ยิงไม่เข้าโชคดีไป เรียบร้อยครับ ป้อมบินหนึ่งคัน โอ้โห แม่ง ไม่น่ามาเลย โอเค ตาที่สองกับด่านเซิร์ฟเวอร์สิบสาม เมื่อกี้ก็จบไม่สวยเท่าไหร่แฮะตาที่แล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามาเอาใหม่ในตานี้ เหมือนเราขับมาฝั่งนี้ศัตรูจะน้อยมากเลยนะ จะไปอัดกันอยู่ในจุดซะเยอะเลย งั้นเดี๋ยวเราขับเข้าไปในจุดกันดีกว่า เฮ้ย มาแล้วคันนึง โอ้ย แม่งเอ้ย โดนยิงก่อน โอเค เพื่อนช่วยไว้ โห ปืนแม่งบังคับไม่ได้ เดี๋ยวเราซ่อม โอเค ซ่อมเสร็จแล้ว แต่พลขับเราเหลือสองนาย เออสองสามแปดใช่ไหม เหมือนมันจะเห็นเราแฮะ จัดไปโอ้โห โดนอิเล็กทรอนิกส์ว่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรพวกเนี่ย เอ้ยเราด้ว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 ย ตายซะ <laughs> แม่งลาเซอร์ผู้เล่นเยอรมัน โอ้ยเชี่ยเอ้ย ตายโอ้ยปืนแตกอ่ะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวมี backup เดี๋ยวเรากลับไปจุดเดิมแล้วกันเพื่อไปล้างแค้นไอ้แรปเพิร์ดกับไอ้ สอง เอส สามแปด โอเคตอนนี้เราอยู่จุดที่เราโดนยิงตายเมื่อ ศพเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยว แถวนี้น่าจะมีนะ เพราะว่าเรายึดจุดไว้ด้วยมันก็น่าจะกำลังเกิดแล้วก็พยายามยึดจุดกันใหม่อีกรอบ อุ้ยเจอแล้ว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 เหมือนจะเจอเยอะด้วยแต่ถ้าเราเข้าไปใกล้กว่านี้มันอาจจะเห็นเรา ต้องอยู่ห่างมาสักนิดนึง เอ๊ะได้ยินเสียงรถตรงนั้น มาร์กแล้ว ยิงเรียบร้อยทีแปดสิบ สวยมาก เฮ้ยมีเสียงมาอีกแล้วตรงนู้นโอ้ยรอไปรอไปรอไปดีมันยิงโดน fuel tank ไหนน่าเป็นแรปเพิร์ดนะ ด้านหลังด้านหลัง โอ้โหแม่งไม่เป็นไรเลย ผมจะถอยกลับเข้าไปข้างในละ เอาไงดี ว่าปล่อยควันแล้ววิ่งหนีดีกว่าไป ถอยหลังนี้ถอยหลังนี้ถอยหลังนี้ เอ้เพื่อนวิ่งเข้าไปแล้ว ภาพ เออโดนเพื่อนโดนสอยสามแปดยิงช่วยช่วยช่วยต้องช่วยต้องช่วยโอ้ไม่ทันว่ะ โอ้โหแม่งอยู่เนินต่ำ ทั้งแม่งเข้าเลยแล้วกันไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวอ๋อฮอ ชนเลยละกัน ชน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 ยิงเลยไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะโซเวียตไบแอดไอ้ห่า ดันมันออกไปดันมันออกไป ยิงซ้ำตายซะเหี้ย ไปฟันไป กูไปถูกแล้วเมื่อกี้ลิ้นพันหมดละเหมือนจะได้ยินเสียงตะขาบแตกแต่เรายังหมุนได้โอเคเพื่อนช่วยไว้ยอดมาก แต่ด้านหลัง ชิบหายแล้วกดซ่อมไปแล้วไม่ทันแล้วตายก็น่าจะตายแล้ว โอ้ยโดนจนได้แต่เกมจบพอดีไม่เป็นไร ว้าว ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า เอ็ม หนึ่ง KVT นะ เจ้าคันนี้ก็มันก็ไม่ได้มี ดี บี ดี หรอกก็เป็นเจ้า เอบาม ธรรมดาแต่แค่มันเท่นะ เพราะว่าเป็นลูกผสมระหว่างเทคโนโลยีของรัสเซียโซเวียตกับ เอ่อยิงมัน <laughs> ของก๊อปแล้วกัน ของก๊อปโซเวียตเกรดกาก โอเค เอาว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย